สองสาม ไปไปดูซิป๊าป๊าทำอะไรกันคะเด็กๆ อ่าสงสัยพ่อทำกับข้าวอ่ะเด็กๆวันนี้วันพ่ออวยพรพ่อกันหน่อยแล้ว เอาคนแรก พรพ่อหน่อยเร็ว
วันพ่อแห่งชาติขอให้พ่อสุขภาพแข็ง
ขอให้พ่อหนู แข็งแรง
แรง ไม่ดื้อไม่สน
ไม่ เลยจน
ไม่ดื้อไม่สนแล้วอะไรอีกทำไมต้องเศร้าขนาดนี้
ขอให้ป๊าสุขภาพแข็งแรง
ภาพแข็งแรง ไม่ดื้อไม่สน
ไม่เลยจน
ขอให้ตั้งใจเรียน
ตั้ง ใจ เรียน
ตั้งใจเรียนด้วยเหรอ
ขอให้เป็นลูกรักของแม่
เป็นลูกรักของแม่ ไปดูซิพ่อซึ้งไหมพ่อซึ้งไหม โอ้พ่อซึ้งจนน้ำตาไหลเลยอ่ะ จริงหรือเปล่า
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
พ่อหั่นหอมอยู่
เปล่า
แค่นี้ก็ลงได้แล้ว TikTok